สำหรับบรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่งอวอดังนี้ก็ดูเหมือนจะเงียบเหงา เบาบ้าง คนซื้อน้อย เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังแพร่กระจายหนักไม่หยุด ทำให้ผู้คนไม่ค่อยออกจากบ้านเพื่อจับจ่ายใช้สอย ทำเอาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ต่างท้อใจ เพราะบางงวดขายไม่ดีเหลือเต็มแผง อย่างไรเสียก็ดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเอง การ์ดอย่าตก และเลขที่เหล่าบรรดานักหาเลขต่างรีบซื้อกัน คือเลขของอดีตราชินีลูกทุ่ง ที่เซียนหอวออย่าหาซื้อกัน ก็คือเลข ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง เก้า สิบสาม ซึ่งตรงกับวันจากไปของ พุ่มพวง ดวงจันทร์ ที่ตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกสี่ โดยปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของการจากไปของอดีตราชินีลูกทุ่ง